นี่นะคะเพื่อนๆ เวลาที่เราตัวนี้คือมันมี magazine ใส่เรียบร้อย แล้วเราก็ใส่กระสุนแล้วเนี่ยนะ เวลาเราจะเอา magazine ออกก็มันจะของ Bersa เนี่ยมันจะมีปุ่มตรงนี้เนาะ เราก็กดปุ่มนี้ แล้วตัว magazine มันก็จะไหลออกมาค่ะ อันนี้นะคะ เหมือนเวลาที่ตำรวจเขากระแทก magazine ใส่เขาก็จะกระแทกอย่างเงี้ยค่ะ เราออกก็กดนี้มันก็จะไหลออกมานะคะ แล้วอันนี้เหมียวเอา magazine ออกก่อนนะคะ ก็ ตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆเห็นจุดสีแดงนี่ไหมคะ ตัวนี้คือถ้ามีสีแดงเนี่ย คือเรา safety คือความปลอดภัยมีเพื่อนๆเห็นไหมคะ ว่าตัวนี้มันกระเด้งออกไปข้างหน้า เนี่ยแบบนี้เนาะ นี่คือถ้ามีปุ่มสีแดงเนี่ยก็คือ safety ใช้ได้ และอันนี้มันไม่มีกระสุนนะคะ เหมียวเอา magazine ออกก็จะให้ดูว่าเวลาเราอยู่หลังปืนเนี่ย ก็คือเพื่อนๆเห็นจุดสีขาวข้างหน้านี่ไหมคะ ก็เวลาเราจะเล็งเป้าหมายที่เราจะยิงเนาะ ก็ตรงนี้ค่ะ มันจะมีฐานข้างหลังกับข้างหน้าก็ให้มันอยู่ตรงกลางแบบนี้ค่ะ ก็เราก็ยิงไปแค่นั้นเอง แล้วก็เวลานั้นเราก็เหนี่ยวไกแค่นี้ค่ะ ใช้ปืนไม่ได้ยากอะไรแต่มันยากแค่ตอน ยากที่ตอนว่าเราจะเก็บรักษาดูแลมันยังไง แล้วก็ให้เป็นอาวุธปืนที่ใช้ป้องกันตัวเองอะค่ะ แล้วก็ใช้อย่างถูกวิธี แล้วก็มีความปลอดภัยในการใช้งาน นี่คือสุดยอดของการใช้ปืนค่ะ ถ้าใช้ปืนอย่างถูกต้องในในความคิดของเหมียวนะคะ นี่คือออกมาให้ความเห็นแล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆทราบแค่การใช้งานนะคะ ว่าเราพอเรามีปืนสักอันหนึ่งเนี่ย มันน่าจะคิดถึงในสิ่งจุดไหนบ้างค่ะ ก่อนที่เราจะลั่นไกเนาะ ก็อันนี้ตัว Bersa นะคะ จุดสามแปด แล้วก็เป็นปืนผู้หญิง เหมียวชอบอันนี้ เพราะว่ามันกระชับมือแล้วก็ใช้ง่าย เพราะมันเป็นกึ่งอัตโนมัติอะค่ะ ก็เท่านี้นะคะเพื่อนๆสำหรับการรีวิวของตัว Bersa จุดสามแปด หรือว่าบางคนเขาก็เรียก สามแปดศูนย์ นะคะ Bersa สามแปดศูนย์ เนาะ เขาก็เรียกได้หลายอย่าง แต่ว่าเหมียวเรียกจุดสามแปด บางทีเหมียวก็เรียก Bersa บางทีก็เรียกปืนของเหมียว ปืนเล็กๆอะค่ะ ก็มีไว้ป้องกันตัวเฉยๆ ก็ เท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยติดตามด้วย กดไลค์ กดแชร์ หรือเป็น subscribe กันนะคะเพื่อนๆ ก็เพจของเหมียวคือเหมียว The Movie in America นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ โอเคเพื่อนๆคะ นี่ก็ตัวสีแดงที่จุดเนี่ยนะคะ ถ้าปรับขึ้นเนี่ยก็คือพร้อมที่จะยิงอะค่ะ แล้วเหมียวใส่ magazine เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะยิงให้มันหมดแม็กอะค่ะ เพื่อแค่ความมั่นใจของตัวเองเท่านั้นเองค่ะเพื่อนๆค่ะ
It's called limp wristing.
ลูก เออเนี่ยลูกกระสุนมันติดลำกล้องค่ะตัว Bersa ตัว Bersa จุดสามแปดนะคะ ก็ตัวนี้สีแดงขึ้นเนี่ยนะคะ ก็คือ safety off ก็คือเราใช้ได้แล้วค่ะ สีแดง คือ
Safety's ready to go.
สีแดงคือเรายิงได้เลย อันนี้เหมียวใส่ตัว magazine เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะทดสอบยิงให้มันหมดหมดแม็กอะค่ะเพื่อนๆ
Okay.
พอดีเมื่อกี้มันติดลำกล้องเลยนะคะเหมียวก็เหมือนเดิมค่ะ อันนี้มันไม่มีละกระสุนเนาะ ก็เราใช้กระสุนหมด ก็นี่เดี๋ยวจะให้ดูวิธีที่จะถอด ก็มีปุ่มตรงนี้นะคะเพื่อนๆ เราก็กดได้ตัว magazine มันก็ไหลลงมา ก็เท่านั้นเองค่ะ เวลาใช้เราก็กระแทกเข้าไปเนาะ แต่อันนี้คือจับสองมือแบบนี้ เพราะมันไม่มีลูกกระสุนก็ทำได้นะคะ แต่ถ้าเราใช้มือเดียว เราก็กดปุ่มที่นิ้วโป้งเราเนี่ยค่ะ แล้วตัวนี้มันก็จะสไลด์ออกมา ตัว magazine ที่หมดแล้วนะคะ ลองให้ดูอีกที เนี่ยนะคะ เนี่ย แล้วเราก็ไปโหลดลูกกระสุนใหม่ อันนี้หลังจากที่เราใส่ magazine เข้าไปแล้วนะคะ มันก็จะมีปุ่มตัวนี้เนาะ มันก็จะเลื่อนสไลด์เลื่อนตัวนี้ไปข้างหน้า แล้วลูกกระสุนที่อยู่ตรงในกล้อง มันก็จะเข้าลำกล้องที่รูตรงนี้ค่ะ เวลาเรายิงเราก็ดูจากที่บ่าข้างหลังเนี่ยนะคะ ให้ตรงกับข้างหน้า ให้เป็นเส้นเดียวกัน แล้วเราก็เหนี่ยวไกเท่านั้นเองค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะกดตัวนี้นะคะ อันนี้โคบจุดสองสองนะคะ อันนี้คือเขาใช้ เอาจุดสองสองปืนยาวกับปืนสั้นมาทั้งคู่แต่ว่าตัวที่เพื่อนๆเห็นยิงอยู่ได้ยินเสียงยิงอยู่นี่คือ ปืนปืนยาวจุดสองสองนะคะ แต่ว่าตัวที่เหมียวจะใช้เนี่ยก็คือตัว โคฟ เป็นปืนสั้นของเหมียวเหมียวรีวิวตัวปืนสั้นนะคะ จุดสองสองคือตัวนี้ค่ะ นี่นะคะเพื่อน เอ่อ เออก็เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะลองใช้งานแล้วก็เดี๋ยวจะรีวิวให้ฟังนะคะว่า ระหว่างตัว Bersa กับตัวโคฟจุดสองสองจุดสามแปดกับจุดสองสอง รุ่นปืนโบราณรุ่นนี้นะคะ มัน สำหรับผู้หญิงอย่างเรามีความแตกต่างกันยังไงนะคะเพื่อน ก็อันนี้พร้อมยิงแล้วค่ะ เดี๋ยวเหมียวจะ ขอไปซ้อมมือก่อนนะคะ
Here you go, Meow.
อันนี้เหมียวจะลอง
So now when you want to shoot it, you just cock this.
ปืน
Push
นี้เลสเขาจะสอนให้ค่ะว่าใช้ ปืน
like this. Okay?
ใช้ปืนยาวจุดสองสองใช้ยังไงนะคะ นี่คือนั่งอยู่ที่เก้าอี้นะคะ เพราะมันหนัก จะถือไม่ไหว ก็
No, you have to push this out. Now it's ready to go. Okay? Just pull the trigger.
เพื่อนๆ เห็น เพื่อนๆเห็นไหมคะ ก็ อันนี้ก็คือจะ Can I have my glasses, honey? Can Can I please have my glasses? Thank you.
Just aim for the target, Meow. You'll see when you hit it, okay? Or you can aim for the dirt bank if you want.
Okay.
Now cock it again. No, no, you no, you gotta.
เออ
That loads it.
พอเราเอาตัวด้ามนี้ลงอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนกระสุนมันก็จะกระเด็นไปฝั่งนี้ และนี่ก็คือมันจะโหลด ตัวที่เราใส่ ลูกกระสุน ข้างหน้าให้เข้าลำกล้องแล้วก็พร้อมยิงค่ะอย่างเงี้ย เราก็เล็ง เป้าหน้ากับเป้าหลังให้ มันตรงกันเนาะ ที่มันเป็นจุดตรงบ่าด้านหลังกับบ่าหน้ามองให้ตรงกันเป็นเส้นเดียวกันแล้วเราก็เหนี่ยวไกเท่านั้นเองค่ะเพื่อน เสียงมันไม่ดังเท่าไหร่แต่ว่า ก็ทำเหมือนเดิมแล้วกระสุน ก็กระเด็น
And then just bring it back.
ไป
There you go.
มันหนักค่ะต้องนั่งยิงมันก็จะไม่เมื่อยเรา วันนี้ค่ะเพื่อนๆ แค่ให้ดูวิธีการใช้ปืนยาวจุดสองสองเท่านั้นเองค่ะ หนัก เออวางก่อนเมื่อยมืออ่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เสียงมันไม่ดังแต่ว่ามันมีท่านที่ยิงปืนอยู่ กลุ่มอีกอีกสองท่านนะคะ อยู่อีกฝั่งหนึ่งเขาจะใช้ปืนที่มัน มีความมีกระสุนมันมีความรุนแรงกว่านะ ก็อันนี้ค่ะวิธีที่ ถูกต้องนะคะ เดี๋ยว อันนี้เขาสอนให้ค่ะว่าใช้ปืนยาว จุดสองสองวิธีการจับ ก็เนี่ยค่ะเสียงเสียงจุดสองสองปืนยาวไรเฟิลจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี้เดี๋ยวเราจะย้ายกล้องไปดูอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะได้ เห็นว่าเวลาเขาใช้มือเขา จับ ยังไงและพอเวลาเรา เอาตัวมือออกเนี่ยกระสุนมันจะกระเด็นมาอีกฝั่งหนึ่งอะค่ะ เนี่ยนะคะตัวนี้มันก็เป็นตัวลำกล้องที่กระสุนมันเข้ามาที่ตรงตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็ เนี่ยค่ะเวลาเรา กดสนับมือที่มันเหนี่ยวไกลลงเนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะเพื่อนๆ แค่นี้เองค่ะ ก็สนุกดีนะคะ ปืนยาวไรเฟิลเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ก็คือ กระสุนที่ใช้ของ ปืนยาวนะคะ นี่คือซื้อกล่องใหญ่มา แล้ว ตัวกล่องเล็กก็เวลานั้นเราก็โหลดมันไปด้วยเป็นแบบนี้ค่ะ นี่เนาะ กล่องเล็กก็จะมีห้าสิบนัด นี่คือ กระสุนรุ่นนี้นะ มันใช้ได้กับปืนยาวจุดสองสอง ไรเฟิลอันเมื่อกี้กับ ตัวปืนสั้นอันนี้นะคะ ที่ ปืนสั้นโคบ เป็นจุดสองสองเหมือนกัน ก็เวลา เรา
Okay, Meow, shotgun.
ไปยิงปืน ก็ตัว ถ้าเป็นกระสุนตัวเดียวกันมันก็ ง่ายดีอะเพื่อนไม่ต้อง
I'll shoot this one, Meow.
ไม่ต้องมี ไม่ต้องมี อะไรเยอะ แค่เอากระสุนเบอร์เดียวกันมาแล้ว ปืนแบบที่ใช้กระสุนเดียวกันได้มันก็ง่ายดี เราจะได้ไม่ต้องเอาติดอะไรมาเยอะ ค่ะ อันนี้ อันนี้ การใช้ จุดสองสองแบบปืนสั้นนะคะ ก็ ก็เพื่อนๆก็ดูนะคะว่า ถ้าเรายืนยิง ก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ก็กางขาออกแล้วก็ มือ ถ้าเราถนัดขวาก็มือขวาเหน็บให้ไกล แล้วก็มือซ้ายก็รองอยู่ที่ตรง ด้านด้ามปืนค่ะ แล้วก็ยิง ก็มีความจำเป็นนะคะ ต้องใส่แว่นตา ใสหรือป้องสิ่งที่มันป้องกันดวงตาเราค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมมันมี เปลือกกระสุน มันบินออกมาได้นะ ก็เนี่ยค่ะ หมดละ หมดแมกกาซีนละ อันนี้คือรีวิวตัว จุดสองสองนะคะ โคป ปืนสั้น
Your turn, Meow.
เดี๋ยวเหมียวจะขออนุญาตไปยิงก่อนนะคะ ก็ซ้อมมือเพื่อความมั่นใจของตัวเอง เนี่ยค่ะ เหมียวจะ ใส่ลูกกระสุนของตัว Bersa จุดสามแปดนี้นะคะ เป็น อันนี้คือที่ใส่สำเร็จแล้วเป็นแบบนี้ แต่ถ้ายังไม่ใส่ก็ จะเป็นแมกกาซีนเปล่าเป็นแบบนี้ เนาะ เวลาเราใส่แล้วก็ เนี่ยค่ะ มองทันไหมคะเพื่อนๆ มันจะเป็นเหมือนกับสปริงข้างในค่ะ แล้วเราก็เอาหัวตะกั่วออก แล้วก็กดใส่เข้าไปแค่นี้ แค่นี้เองค่ะ แล้วก็ใส่ไปเรื่อยๆ จนมันเต็มอัน เป็นแบบเนี้ย นี่คือใส่กระสุน ในแมกกาซีนของตัวปืนอันนี้นะคะ เบอร์ซ่า เท่านี้ค่ะ อันนี้เอ่อ เป็น ปืนสั้น อีกรุ่นหนึ่งนะคะ จุดสองสอง โค้กจุดสองสองนะคะ ก็ เดี๋ยว กระสุนที่ แมกกาซีนใส่แล้วถอดออกมาแล้ว ใส่กระสุนเสร็จเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ อันนี้ เดี๋ยวเราจะ บอกให้ดูว่าใส่กระสุนของตัวนี้ เป็นแบบไหนนะคะ อันนี้ค่ะ นี่คือแมกกาซีนอันที่ไม่มีลูก อันนี้แมกกาซีนที่ใส่ลูกเต็ม หมดละ และตัว ลูกกระสุนที่เราจะใช้วันนี้นะคะ ก็ เป็นอันนี้ค่ะ เป็นของจุดสองสอง อันนี้คือ กระสุน อันนี้เนี่ยยังสามารถใช้ได้กับปืนยาว ด้วยนะคะ ปืน ปืนยาวไรเฟิลที่ ใช้กระสุนจุดสองสองใส่ไปในลำกล้องได้อะค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาเอาตัวนี้วางก่อนนะคะ ให้ดูว่าตอนใส่เนี่ย
Let me know when you want to do the shotgun.
เอาตัวนี้วางก่อน มันจะใส่ยากหน่อยค่ะ มันต้อง คนใจเย็นนะคะเพื่อนๆ จริงๆมันมีตัว ตัวที่ช่วยให้เราเราโหลดลูกกระสุนในแมกกาซีนได้ง่ายๆก็มีนะเพื่อนๆ แต่ว่าไม่ได้เอามา ก็มันจะเป็นสปริงอันนี้เนาะ มันคล้ายๆกับ ทรงใบมีดคัตเตอร์เนาะ เพื่อนๆก็ดึงตัวนี้ลง
Clear.
แล้วก็เอากระสุนใส่ มองทันไหม ก็คือนิ้วเราง้างอยู่เนี่ย เลื่อนลงนี้ แล้วก็ เอานี้วาง ใส่ชุบ นะคะ ก็ยังง้างอยู่เหมือนเดิม มองเห็นไหมเพื่อนๆ เนี่ยค่ะเพื่อน ก็พอเต็มแมกกาซีนแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ก็คือ ตัว กระสุนจุดสองสองหน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ พอตอนแกะกล่องออกมาแล้ว